พี่น้องี่ตัวหน่อยๆตัวใหญ่เอาขึ้นเมื่อไรพี่น้องเอาใส่กระขู่ซีเมื่อไรตัวหน่อยๆผลงานเด้อพี่น้องผลงานนี่ตัวใหญ่นี่เห็นบมอุ้ยมันมีสามโลพี่น้องสามโลโลไปหน่อยมอหลักมันโลไป แขนบุยบิกใหญ่ตะประคไปนองจำแขนจำแขนทั้งมืดประมาณสโลน่อยพีเนาะหน่อสี่โลทั้งมืดสี่โลไปนองเสีออกเดินทางไป่น,น,น,ปนอง แล้วพี่นองตัวนี้ใส่รถตกตอกซองเขื่อนโอ้หอมพักกระแนงเลยไปเนายนี่กระโปรงตัวนี้ใส่รถตอกกันเนาะแต่ว่ามันเป็นจากหน่อยแบบนี้แบวิทย์อ่ะ

cứ ở chỗ mà tiếng một cái một ดบ้าเริ่มมีอยู่พีน่น้องแนบมึงนีน่คือสิม,มีอยู่โปบับโปบับเยอะแ้วสิมีหน่อยมีลายจบตั้งแต่มาคืนนะพี่น้องเมืม่เอเี้อดจักโมง ผมมาเลื่อแนวัดหนึ่งโมงนียหนึงโมงเลื่อทน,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 ทนท่านหนวลงเคร่งหนึ่งกับนักาว แหงแล้วพี่้นุแหงละนี่แหงแล้วแหงและแบบป้านี่อันแบบนี้แหละป้านี่โอ้ยขอตายน้ำก่อนม่ป้าป้าป้า,ปา ประคอก็มันร้ายนี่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 นประดุกประดุกประดุกประคอกเนาะ มันไปพี่น้องนี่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 น,นี่มันโดนออกกลายลนี่นี่บอกพี่น้องอืมนี่อ๋อโอ้ยจะซิวพี่น้องเลยอ้ยเอาบาดนึงจะได้นี่ Bà lái bà lái tôi nói nói Sẽ nèo xài vậy ôi Cho má ảo đi nè há nèo má ảo nè Tắc ảo tắc ảo luôn nè Cho bước tí sẽ nè Cho cháu má nhanh nhàng

โอ้มันคบปะคอดิ่ดีปิงพี่น้องปี้เกิดเอานนีมี้วนแมวันเียวะลเอกอันปจหนาจัรน็แน่ใส่อกมาซสวหนึ่งซ้ำเสียเอามีดิตไปีพี่น้องมีเดิตัวหน่อยๆตัวใหญ่เอาขืนเมื่อแหละพี่น้องเอาใส่กับขู่ซีเมื่อแตัวหน่อยๆ Xăm. kén xăm nhắn này lại ôi xô vâng nhở mày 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 ดูดน้องในสองหมื่นพี่น้องสองหมื่นอนเพิ่นจับป่าอันนั้นใหญ่ฮะฮัตเองไม่เอาพวกท่านพี่น้องตื่นสวยลย่ะเพิ่นเอาก่อนแต่ว่าเพิน่นเกิดเจ้าไว้ในกระกรูไว้ให้เบิง่งล่ะเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่น้องกะบ่ท่านในซุดเนอกเพิ่นยังดูดอยู่เพราะว่ามันยังมีหนามน้อยนึงสิลาพี่น้องบ่พงเพียงเฉนี้ สวัสดีบายบายพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อบุดายข่ามาเบิ้งซองเฮตโฮ๘๘กับโคติดตาเมืเด้อพี่น้องให้กำลังใจกันอนะไปทางฟังล่าเอาเด้อฟังไทยกับพี่น้องฮักแพแกันพี่น้องอ่าบายผลงานเด้อพี่น้องผลงานนี่ตุ้งใหญ่นี่บ่อุ้ยบังนี่สามโลพี่น้องสามโล โลไปหนเลยมาหมหลอกฐานมันลปลไปบ้างแขนบุยบิ๊กใหญ่ตะปโกนไปหน้องจำแขนจำแขนทั้งหมดนี่ประมาณสี่โลน้อยวี่นหนอไหนสี่โลทั้งหมดนสี่โลพี่น้นอง